ครับสวัสดีครับสวัสดี FC นะครับสวัสดี FC ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 13 นะครับเมษายน 2568 นะครับ ผมมีรถมาให้พี่น้องได้ชมครับเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆครับบ่ได้ล้างนะครับ ผู้ใด หารุ่นนี้ชอบของถูกๆของดีราคาถูกบ่ควรพลาดนะครับย้ำนะครับไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับดูคลิปให้จบนะครับสิได้รถดีๆไปใส่นะครับ เป็นรถคูโบต้านะครับขนาด45แรงม้านะครับเป็น L4508 ตัว DT นะครับ L4508 ตัว DT นะครับ รถสภาพดีนะครับ สภาพนี้บ่ได้มีมาบ่อยนะครับบ่ ย้ำนะครับบ่ได้มีมาบ่อยนะครับสภาพนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับสวยๆนะครับรถคันนี้ขนาดพันในล่างนะครับ เล่มทะเบียนจุดโอนครบนะครับมาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับอุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าพันหลังลอตเตอรี่ครับนั่นพันมันครับพันเขาครับ พันเต็มๆไปสวยๆครับ เดี๋ยวสิผมสิพามาเบิ่งรอบๆคันนะครับ สภาพยางนี่ยางหลังนี่ ดอกเต็มครับยางหน้าครับ 50% พอใส่ครับได้อยู่ปียางหน้าได้อยู่ปีหนึ่ง2 ปีนะครับแล้วแต่ การใช้งานนะครับ LC 508นะครับ เป็นตัว DT นะครับจดทะเบียนปี551น่าจะ51นะครับไม่ได้เบื้องเหลี่ยมนะครับ นี่ครับรถสวยนะครับรถไล่เนี่ยนะครับรถคันนี้จอดนะครับจอดสภาพนี้บ่ค่อยมีมากนะครับนี่สวยสวยนะครับรถคันนี้สภาพนี้ถือว่าสวยนะครับเดเบาะผมเปลี่ยนทิ้งเลยครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับหลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ สภาพ มาให้เบิ่งไกลๆเลยนะครับบ่มีผุนะครับรถคันนี้จอดหลายปีแล้วครับรถเครื่องดีมากเลยนะครับเครื่องดีผู้ใดหารุ่นนี้ครับอุปกรณ์3ชิ้นเลยนะครับ ลอตเตอรี่ใบเต็มๆนะครับลอตเตอรี่เป็นของเจริญชัยนะครับผ่านกับของเจริญชัยนะครับ180ตรงรุ่นนะครับเบื้องถ่ายครับถ่ายแข็งๆครับเพราะในล่างนะครับล่างบ่มีรั่วซึมนะครับ นี่ไม่มีรั่วซึมสีเดิมทั้งคันครับ ถ้าล่างออกนี่ บอกเลยว่าแจ่มครับ ไฟฟืนไฟยังอยู่ครบนะครับ ราคาเปิดราคาเลยแล้วกันครับ3ชิ้นครับ179,000 บาทครับ179,000 บาทครับ ราคานี้สุดคุ้มเลยครับ179,000 บาทครับ รีบๆเลยนะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้รีบเลยนะครับ179,000 บาทครับหลังคาเปลี่ยนให้ครับเบาะเปลี่ยนให้ นอกนั้นกิฟบอกเลยนี่ตะแกรงเนี่ยเปลี่ยนให้ ตะแกรงข้างนี่เปลี่ยนให้เบื้องเครื่องครับ เครื่องบ่ได้ล้างนะครับถ้าล้างออกนี่เงาวับเลยครับเครื่องเบื้องครับ นี่สีเดิมนะครับนี่สีเดิมนี่พวกนี้ล้างออกหมดนะครับขาพระเขานี่ล้างออกหมดนะครับ ซีลอนาครับ นี่ครับ ก็มีบ่ถือว่ามันจอดโดนนะครับนี่เป็นมีรอยคราบน้ำมันนิดหน่อยนะครับ มือข้านครับข้านสวยๆครับไม่เป็นสนิมนะครับบ่ได้ล้างนะครับ นี่รถจอดนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับเล่มทะเบียนครบ นี่ L4508DT นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ179,000 บาทครับ สนใจโทร 0644049068 ครับ 0644049068 ครับ นี่สวยๆครับ มันคมใบมีดครับ คมใบมีดยังเหลือเต็มนะครับ คมใบมีดเหลือเต็ม มีขาบดินแน่นะครับบ่ได้ล้างนะครับ สิ้นกระบอกไม่มีรั่วซึมนะครับรถสภาพรถถือว่า สมบูรณ์เต็มร้อยนะครับเครื่องนี้นิ่มกิ๊บเลยครับเครื่องนิ่มกิ๊บเลยครับ เครื่องบ่เคยแกะนะครับเครื่องไม่เคยแกะเบิ่งสีข้านครับ นี่สีข้านครับรถพันในล่างนะครับล่างออกนี่สวยครับบอกเลยว่าล่างออกนี่เดี๋ยวผมล่างให้ครับเดี๋ยวล่างแล้วจะมารีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับ นี่ อันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับมาถึงผมก็รีวิวเห็นพี่น้องถามกันเข้ามาหลายครับพี่น้อง FC ถามว่ามี45บ่คันที่ลงขายไปแล้วคันที่ลงไปก็ขายไปแล้วนะครับเห็นถามกันเข้ามาว่ามีมาอีกบ่นะครับมีมาแล้วนะครับ179,000 บาทครับผู้ใดได้กันนี่ไปบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับ เกียร์แน่นๆเลยนะครับเครื่องเกียร์กริบเลยเกียร์บ่หอนนะครับ ระบบ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับขับเคลื่อน4ล้อใช้งานได้ปกติ ใช้งานอยู่ 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงบ่ถือว่าหลายนะครับรถรุ่นนี้10 กว่าปี 4,000 ชั่วโมงไม่ถือว่าเยอะถ้าต่ำกว่านี้ น่าจะก่อไม่มากนะครับต่ำกว่านี้น่าจะรถไม่มากนะครับรถรุ่นนี้บ่น่ายางต่ำกว่า 3-4,000 นะครับมันหลายปีแล้วนะครับ แต่สภาพนี้นี่ ผู้ใดได้ไปใช้งานบอกเลยว่าสวยบ่ผิดหวังครับนี่ มาลองชมได้ครับมาลองทดลองขับลองชมได้บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่3ชิ้นนะครับนี่ผานที่สวยเลยนะครับนี่ ผานเป็นผานหานะครับของ CCT ครับเป็นผานหา ผานเหลืองครับเป็น ยี่ห้อค่ายเดียวกันไอโรงงานเดียวกันกับตาช่างนะครับโรงงานเดียวกันตาช่างแต่เขาเฮ็ดให้เจริญชัยนะครับ สีเหลืองใบเต็มๆนะครับใบใหม่เลยนะครับ ใบใหม่ทั้ง5ใบเลยนะครับทั้ง6ใบนะครับ ทั้ง6ใบครับสวยๆนี่โรตารี่ครับโรตารี่ก็มีฝาทะลุแต่ว่าใส่งานได้ครับใบใหม่เลยนะครับโรตารี่นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งใบนะครับ นี่ใบใหม่ๆเลยครับ โรตารี่ว่าได้ล้างคือเขาใส่ว่ารักษานะครับ บางซีหล่อ บ่มีซึมนะครับ นี่ รถสีสันโอเคนะครับรถบ่ได้ล้างซื้อนะครับ ราคานี่ผู้ใดได้ไปใช้งานนี่โอ้ กิบเลยครับ เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวสิมาสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งไอเครื่องนะครับ เครื่องบ่มีไอนะครับเครื่องไม่มีไอนะครับ ถ้ามีไอมันจะมีควันขาวๆออกมาแล้วครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับเครื่องนิ่มๆเลยนะครับ น้ำบ่ดันนะครับ เครื่องนิ่มๆน้ำบ่ดันนะครับ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ เครื่องนิ่มกริบเลยนะครับ บอกเลยว่าบ่ผิดหวังนะครับ179,000 บาทครับ179,000 บาท อุปกรณ์มาพร้อมกับ3ชิ้นนะครับ179,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นนะครับด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับก็ต้องเร่งเครื่องนะครับ ด้านหลังก็เร็วนะครับ ด้านหลังก็ต้องเร่งเครื่องเลยนะครับ ครับไม่ขึ้นปกตินะครับไม่ขึ้นปกตินะครับเครื่องนิ่มกิ๊บเลยนะครับเกียร์บ่หอนนะครับ รถสภาพสวยนะครับพี่บอกเลยว่าสวยนะครับรถคันนี้เบื้องข้านนะครับ ข้านนี่บางขั้นสีหลอกแล้วนะครับอันนี้ยังสีรถบริลางนะครับลางออกแก้มกว่านี้ครับ สนใจโทร 064 404 9068 ครับ 064 404 9068 ครับ179,000 บาทครับ179,000 บาทครับอุปกรณ์3ชิ้นเล่มทะเบียนพร้อมนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้สำหรับก่อนนะครับ